สวัสดีค่ะทุกคนนี่เลยนะคะพี่ก็มาเปิดบิลช่างเยอะมากทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะจะเป็นงานปั๊มกระทุ้งหลังโซนิกนะคะพี่ๆงานคือสวยมากลูกค้านี่ แล้วนี่ปั๊มนิชินนะคะปั๊มกระทุ้งหลังตัวนี้จะเป็นงานสีดำนะแล้วก็เป็นงานสีทองนะคะพี่ๆเป็นงานอย่างนี้เลยเด้อทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูงาน งานคือสวยมากจริงๆเลยนะคะพี่ๆมีหลายสีให้เลือกนะตัวนี้จะเป็นสีทองพี่ๆดู งานแบบสกินนิชินที่สวยอย่างนี้เลยนะคะเป็นงานปั๊มกระทุ้งหลังนะคะพี่ๆใครที่สนใจงานเปิดราคาบิลช่างนะคะเริ่มต้นขั้นต่ำ ห้าพัน บาทนะพี่ๆสามารถเข้ามาเลือกดูสินค้าหน้าร้านได้อ่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นนี่ จานที่เรานี้เป็นจานอะไรคะ
จานแต่งค่ะ
จานแต่งสีดำทุกคนงานสวยมากนี่เลยนะคะงานแบบนี้เลยนะพี่ๆเข้ามาเลือกดูหน้าร้านได้เลยนะงานแบบ เยอะมากอ่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็น ปั๊มฟีโน่ไหมคะพี่เอิญ
ค่ะ
นี่ปั๊มฟีโน่นะคะงานสวยมากทุกคนนี่งานอย่างนี้พี่ๆครั้งไหนที่เปิดบิลช่างนะเปิดครั้งเดียวได้ราคาส่งช่างตลอดเลยนะคะราคาจะถูกกว่าปกติอุ้ยชุดสปริง นี่แต่ง สีสวยมากเป็นสีทองนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะพี่ๆสามารถเข้ามาเลือกดูหน้าร้านได้เลยเด้อนี่หัวนกกระจอกเทศไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะพี่ๆตกอันนี้เป็นของงานเวฟนะคะทุกคนเอาเยอะมากตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> แกนไหมคะ
ไฮดรอลิกเปิดเบาะค่ะ
เดี๋ยวรีบติดเบาะนะคะนี่ พี่ใครที่สนใจนะมาเลือกดูสินค้าหน้าร้านได้เลยนะคะแล้วก็คันเกียร์นะคะทุกคนต่อไปก็ ประมาณนี้เลยนะคะคันเกียร์แล้วก็นี่เลยพี่ๆงานขาตั้งนะคะทุกคน ขาตั้งเดิมเวฟงานสวยๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคนใครที่สนใจนะมาเลือกดูหน้าร้านเลือกซื้อได้เลยต่อไปก็ ปั๊มบนเวฟนะคะพี่ๆนี่เลยปั๊มงานบัน <laughs> งานบนเวฟนะคะทุกคน
โซนิก
ราคาร้อยกว่าบาทฮะ
ปั๊มบนโซนิก
ปั๊มบนตัวนี้พูดผิดค่ะทุกคนนี่เป็นงานกระจกนะคะจะเป็นงานเวฟร้อยสิบไอเวฟร้อยนะคะแล้วก็เวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ โซนตรงนู้นก็จะเป็น
ฟีโน่ค่ะ
ฟีโน่นะคะแล้วก็นี่ตัวสำคัญเลยก็ ขาตั้งงาน ซี เอ็น ซี นะคะพี่ไปเปิดบิลช่างมาได้แล้วหู สีแดงสวยมากทุกคนนี่เลยนะคะจัดไปห้ากล่องนะคะมีหลายสีเลือกนะคะ สีทองสีแดงสีเงิน สีดำใช่ไหม นี่นะคะพี่ มาเลือกดูหน้าร้านได้มีหลอดไฟหลอดไฟหน้าหลอดไฟหลังนะคะแล้วก็ ไปดูกันต่อ นี่นะคะเป็นงานกระบอกโชคหน้าหมดเลยนะคะนี่พี่ๆแล้วก็จะเป็นยางเรเดียนนะคะขอบสิบสี่ เยอะมากแล้วก็นู่นก็เป็นขอบสิบสี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปสอบถามพี่กันว่ามาจากไหน พี่มาจากไหนพี่คะ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะคะทุกคน นี่นะคะ พี่ไปเปิดบินช่างเองเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำร้านช่าง
ใช่ครับ
ช่างร้านอะไรชื่ออะไรคะพี่
พีทออโต้ไบค์ครับ
พีทออโต้ไว้นะคะ นี่พี่ก็มาเปิดพี่ช่างมาไกลจังคะพี่ผ่านหลายร้านเลย <laughs> มาร้านนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่ นี่ เดี๋ยว ให้พี่พี่คะถือ ป้ายแป๊บนึงค่ะ <laughs> แถมไปนะคะทุกคนนี่นะคะ จะเป็นงานป้ายอย่างนี้เลยนะคะ ใครที่แบบมาเปิดบินช่างก็จะแถมป้ายเจ๊ฝ้ายไปนี่เปลี่ยนปะมอใส่ยางนะคะ พี่ก็ไปใส่เบอร์ได้นะคะ โอเคค่ะ ใครที่สนใจมาเปิดบินช่างหน้าร้านนะคะ ก็เข้ามาเปิดบินช่างหน้าร้านได้เลย เริ่มต้นที่ห้าพันเซตนี้หมดไปเท่าไหร่พี่เอิญ
สามหมื่นกว่าค่ะ
<laughs> สามหมื่นกว่านะคะพี่ๆนี่เลยก็จะได้งานประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็มาเลือกดูหน้าร้านได้เลยนะคะทุกคนไป